นะคะอีกไม่กี่วันก็จะก้าวเข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะทางภาคอีสานตอนล่างเองเขาก็มีการประดับประดาไฟแสงสีบนท้องถนนและเปิดเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขณะที่ขอนแก่นเองนะคะก็มีการเปิดสวนเรืองแสงขอนแก่นเขาดาว สองพันสิบหก เตรียมนับถอยหลังก้าวเข้าสู่
ศักราชใหม่
พุทธศักราชใหม่ค่ะ โดยบรรยากาศที่ถนนชยางกูลเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะถูกประดับประดาไปด้วยไฟแสงสีที่สวยงามต้อนรับเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้มีการติดตั้งไฟแสงสีและประดับประดาไม้ดอกไม้ประดับหลากหลายสีสันขณะเดียวกันเองที่บริเวณวงเวียนหอนาฬิกาก็มีไฟแสงสีเป็นรูปนักษัตรรูปม้าปีมะเมียเพื่อส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะและรูปนักษัตรรูปลิงปีวอกต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่และเป็นการสร้างสีสันต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
ไปกัน